โอเคก็สวัสดีอีกครั้งนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับ Blue Shark เหมือนเดิม วันนี้จะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นเกม แต่จะมาทำเรื่องสาระบ้างนะครับนะ สาระใต้ทะเล โดยขอเริ่มจากปลาที่ทุกคนน่าจะต้องรู้จักกันบ้างนะครับนะ ก็คือปลาออหรือปลาพญานาคนั่นเองนะครับนะ ปลาออหรือปลาริบบิ้น หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามปลาพญานาค มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าเลกาเลคัส กนซาเน มันอ่านหรือเปล่าวะ เป็นปลากระดูกแข็งชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในวงเลกันเลซิได มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับงูทะเล มีส่วนหัวที่ใหญ่ ส่วนลำตัวที่แบน มีผิวเป็นสีเงิน มีจุดสีฟ้าและสีดำประปรายตามลำตัว มีครีบหลังเป็นสีชมพูอมแดง บนหัวมีอวัยวะคล้ายกับหงอน โดยน้ำหนักของปลาพญานาคหรือปลาออนั้น คาดเดากันว่ามีน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัม มีความยาวอยู่ที่ 5 เมตรถึง 11 เมตร แต่ก็ได้เจอตัวที่ใหญ่อยู่ที่ 15 เมตร แล้วก็มีรายงานว่าเจอตัวที่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่ายังไม่ถูกยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ส่วนระดับความลึกที่จะเจอนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 200 เมตร แต่ก็อาจจะเจอตัวที่อยู่ระดับความลึก 1,000 เมตร ก็เลยทำให้กลายเป็นปลาที่หาเจอได้ค่อนข้างยาก แต่ว่าก็อาจจะเจอตัวก็ได้ แต่อาจจะตุยไปแล้ว ก็คือตัวที่เกยตื้นที่หาด โดยสาเหตุนั้นอาจจะเป็นพายุซัดมา หรือเกิดความผิดปกติของปลาพญานาค เช่น ป่วยหรือใกล้ตาย หรือไม่ก็อาจจะเป็นซากที่ถูกซัดเข้ามา ก็เลยเป็นเรื่องยากมากที่จะเจอตัวเป็นๆ ส่วนที่อยู่อาศัยนั้น ปลาพญานาคนั้นมักจะพบเจอได้ที่บริเวณเขตน้ำร้อน ก็อย่างเช่น ญี่ปุ่น จีน คอสตาริกา รวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วย โดยปลาออหรือปลาพญานาคนั้นจะกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร แล้วก็เป็นปลาที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าเจอตัวเป็นๆก็ไม่ต้องกลัว เพราะมันไม่เป็นอันตราย แล้วก็ใครยังจำรูปนี้ได้อยู่บ้างนะครับ ในคศ 1996 ได้ปรากฏรูปกลุ่มทหารชาวอเมริกันกำลังอุ้มปลาชนิดนี้อยู่ โดยเมื่อภาพนี้เผยแพร่ออกไป ในสังคมไทยเรานั้นได้เชื่อกันว่า นี่คือพญานาคที่จับได้ที่แม่น้ำโขง และยังเชื่ออีกว่าภาพนี้ถ่ายที่ประเทศลาว แต่ในความเป็นจริงนั้น ภาพนี้ถ่ายที่ค่ายทหารในเกาะโคโรนาโด ในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมีความเชื่ออย่างหนึ่ง ก็คือถ้าพบเจอปลาพญานาคหรือปลาออเกยตื้นนั้น ว่ากันว่าจะเป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิดภัยพิบัติเช่นสึนามิหรือแผ่นดินไหว แต่ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันก็แค่เรื่องบังเอิญ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสลับกันระหว่างสาระกับการเล่นเกมนะครับนะ ก็บ๊ายบาย